เด้อเด้อบ่ไปอยู่จังพังเด้แต่ว่าแกนนี่ว่าบ่ต้องห่วงเราดอก ดินมันแข็งอยู่เนาะลูกพี่ เขาก็บ่อยู่ดอกซ้ำนี่แล้วว่า สวัสดีทักทายดีจะคลิปหนึ่งพี่น้องอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ กำลังเอาดินเปียกผสมกับดินแห้งไปขายเขาเจ้า นาดินคือเก่าแล้วว่า ว่าดีย่านดอกดินซ้ำนี่ แต่ตัวเดินยังแรงอยู่ยังใหม่ ยังใหม่ตัวเดินยังแจ๋วอยู่ หูแล้วพี่น้องกัน หูทั้งหลังจอทั้งหลังตรงกี้นี่เขาจะจอให้หยัง เนี่ย ไล่อากาศดอกเดีย เวลาอัดดินอัดน้ำเข้าไปนะ ลอกเลือกก็ได้น้องประมาณจะ มาหอดฟังประมาณเกือบเม็ด พอดินเก่าพุ่นดินเก่าเขียวๆพุ่น คันนี้ต้องลงอีกได้นี่มองขาวๆมองรถเที่ยวนี่เพราะว่า ขับรถก็ดีเดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้ต้องให้รถวิ่งได้ก่อนค่อยก่อน้ำข้นขึ้นทีหลัง เอาจนเบิดพุ่นละ ที่แรกว่าจะให้หน้าสองให้สามให้ที่ได้ได้ ให้จนเบิดพุ่นเนี่ยให้มาแต่หุ่น มาแต่หุ่น อยู่แปลงไหนดิแปลงเสาไฟฟ้าคือก็เลยพี่น้องหุ่น ไอ้เบิดทั้งหุ่นอ้อมไปหุ่น แต่ก็ขามมาฟังอีกแบบนี้ ขามมาฟังอีก ยัง ทั้งล่างหุ่น หุ่นทั้งล่างอีกให้อีก ให้อีกให้นึงแล้วว่าให้ไล่โลให้เป็นแปลงเดียวกันแต่ว่าต้องใช้เป็นปีหน้า ปีหน้าว่ากันใหม่ปีนี้ ลงไปได้แล้วน้ำมาแล้ว มันเป็นสิ่งไหมพี่น้อง รถแมคโครเราลงได้ <coughs> แต่ว่า รถหกล้อวิ่งไม่ได้ หมายว่าอ่านใช่ไรไหมลูกพี่ รถหกล้อไปไม่ได้ หลังจากนั้นพี่น้องแต่ทำงานถ้าทำงานดี เจ้าของที่เขาก็ให้ดินเราเพิ่ม ถ้าทำงานไม่ดีเจ้าของที่แกก็โอ้ยพ่อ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 สละ มันเวอร์แต่ขออ้างสิว่าไปได้คันเฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ดีแม่นบ่ ปล่อยหยังลูกพี่ใส่ท่อติ ว่าท่อเราอยู่หันได้ข้างหลังเหยียบท่อเขาจนแตกแล้ว มันแกเอาไว้ใส่ท่อ ใส่ท่อน้ำหาเทียฝนมาฝนตกมามันลงมาหนีแล้วว่า เราเปิดน้ำไว้ บ่น้ำทั้งใต้สีขึ้นมาบ่ลูกพี่ นั่น โอ้ <coughs> แต่น้ำทั้งใต้แต่สีมาของเจ้านี่ ไปแล้ว น้ำหัวใส่กันแล้วคือเป้งไว้ สิเป้งใส่ท่อติ
ฝนตกแรงนี่มันปั่นบ่ทันได้
บ่กระเทียมมันพี่ลงพี่ตัวเนาะ
ฮะ
ไหนน้ำทั้งพี่ตัวลงมาพี่
เอาฝนตกมันก็ไหลลงมาพี่
อ่าไหลนี่มันไหลมาพี่เรา
ฮะ
มันไหลขึ้นมาพี่ไหม
เออมันไหลมาโลด
<laughs> แล้วไหลขึ้นมาพี่เราเห็นบ่นี่
มันก็ไหลเข้ามาแต่บ่เขาเรียกขาดหลามมันไหลขึ้นมาพี่ดอก
แล้วสิไหลผุนเนาะ
บ่เหลียว
เหยียบคอเขาเจ้า แม่ คอเขาเจ้าคือบ่ขึ้นให้เจ้านั่น
เหยียบมันก็เปียนออกมันก็ขาด
คนที่ใส่ตัว นะ
มันหลงลงก็พูดพูดไปเนาะถ้ามือเตียนมานี่เตียนก็ได้
มันเริ่มแห้งแล้วเด้ตั้งแต่
น้ำมันซึมออกได้บ่ดิ
มันเป็นกระแทกเก่าแม่นบ่นี่ กระแทกเก่าจอดท่ารถกันพี่น้อง เอาแล้วมา ลูกน้องเรามาเลยก็สิไป นี่ตุ้มเป๊ะนี่ก็แห้งแป๊บเดียวก็แห้งแล้วว่ะ นั่นน่ะเออ อืม แม็กทอดว่ะ ตัวแรกได้แม็กทอดตัวแรกได้จะดูจะว่าธรรมดาได้ขั้นนี้ แรงจริง เนืดๆก็สู้ได้เนาะตัวแรงจริงได้เกียร์สองลูกคุณ มันเป็นเกียร์ล็อกเล็กได้พี่น้องอยู่นี่ เดี๋ยวสิบอกแล้วยกดำรีวิวให้เราเบิ่งจะมือดอก มันก็มีสโลว์อีกต่างหาก อันนี้ยังบ่สู้เลยเด้นี่นี่ความแรงนี่บ่สู้เลยนี่ เนืดๆเพิ่นนี่เนืดๆนี่ เหยียบอืดอืดอืดเต้นยอกๆเข้าเสยพุ่นแล้วเด้างับๆเข้าไปพุ่นแล้ว นี่เด้าเก่งคือเจ้าของมันตัวแม่นบ่ ไปเด้าออกไปบัดนี้ ว่าสิไปต้องเบิ้ลแล้วก็เด้สายเบิ้ลสายเบิ่น อ่าเห็นบ่นั่น อ่า อ่า เราเห็นรถเห็นเราเห็นเรารถรถเด้างักๆดีดี อ่าลูกพี่มาหม้อน้ำแตกเตะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่หม้อน้ำแตกกำลังปล่อยน้ำทิ้งอยู่ มามาพร้อมกันเด้เพราะว่าทางมันไต่คู่กันมาพุ่น มายัง มายังลูกพี่ เฮ้ย มายังรุดออกมา อืม ข้อยัง หาแนวให้มันดิมันบ่เป็นหยัง เอาไหลไปไหลมากก็สิเต็มมันนี่จ้ะละ น้ำมันอยู่ใส่กัน มีแลนอยู่หาขั้น เร็วๆเร็วๆปวดแขนแล้วลูกพี่แล้วว่าย่อทาโดนแล้วปวดแขนแล้ว มีออดญี่ปุ่นด้วยเด้หนีใกล้ๆหนีใกล้ๆแล้วว่ะ คันนี้สองสิบด้วยพี่น้องหังเป็น คันเร่งไฟฟ้า อันนี้ร้อยเจ็ดห้านี่ คันเร่งธรรมดาคันเร่งสายอ่ะพูดก็ร้อยเจ็ดห้ากัน แล้วไปคันเร่งสายว่ามันไฟฟ้า ตัวแรกคันนั้นแรงเลยนะคันน่ะ คันขาวๆพุ่นนะคัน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 ขาวคันนี้ มีตัวแรง รถห่าง เสียงนิ่มๆแต่แรง ว่าไปไทยใกล้ว่าไปเพื่อนข้านโดดข้ามนี่นี่แหละอยู่ไกลเนี่ยเดี๋ยวพี่เริ่มยางลบหน้าลบหลังเฮ็ดงาน ไปลูกพี่ไป อ่าไปไปไป มาบีบแกบอกเขาเนาะ อ๋อนี่ขึ้นไปใส่อีก ถ้าได้ยินเสียงแต่บ่ได้ยินเสียงแต่เลยบ่ออกกันว่า เดี๋ยวตอนแรกแล้วว่าคอยคันๆไว้ก็ได้ วัยรุ่นวัยรุ่น มาลูกพี่เม่นอันนี้ก็วัยรุ่นคือกันวัยรุ่นลูกหนึ่ง ซุ่มขับรถหกล้อมันคุยเขี้ยวเลยพี่น้องคุยน้ำมันได้ ไม่ได้ผู้ผมบอกไปแว่ซุ่มขับรถหกล้อนี่ มันเป็นน้ำหัวหนามันได้หัวหนามันขับรถแมคโครนี่แห้งคักนี่ ไปใส่สิเขาไปใส่ทั้งบุญ เดี๋ยวหันว่า ไปไปไปถอยเข้าไปลูกพี่นั่น ไปมิ้น มานี่แล้วมา อืม ถอยถอยถอย เอาไว้เข้าไปถอยเข้าไปเงี้ยเข้าไป บอกเขาพวกเขาอย่างเดียวได้ข่อยมันยังอีกกันกระไดห้อนหน้าห้อนหลังอยู่เถอะ มันบ่ถึงลูกน้องเราบ่ถอยถอยเข้าไปบ่ได้เด้ต้องยับที่ลูกรถหกล้อ เออมันว่างมาหอดทั้งหนาแล้วว่า บอกรถหกล้อขยับเข้าไปหกล้อไม่เข้าไปก็ต้องเดินใส่ ไม่ใช่บอกยางเก้าหนี้อลาดแล้วว่าเห็นไหมยางเก้าหาย ไปแถม สามตักพ่อ อืม อยู่ มาแต่เหยียบคันเร่งก็ได้ดอกแล้วว่าลงควายเนาะ เรื่องเรื่องได้นี่น้ำบริปีเป็ดอยู่นี่ แต่ก็เฮ็ดได้คือเก่าลูกพี่เรา ฝีมือดีแต่บางคนก็ ข้านแต่งทางก็บ่ได้ดินได้พี่น้องบ่ได้งานบ่ยังไงมาตีแต่ว่าหน้างานเขายากเฮ็ดบ่เป็นก็ ไม่ได้ดินเด้หน้าฝนนี่เอายากดิน ยังดีที่มีเอายังมีบ่เอาน่ะนอกหน้านี่เขาจะยังบ่ว่านเขา เพราะว่าเรากระถามันแล้วเสร็จเราสิว่านทีเดียว เฮ็ดมื้อนึงหยุดมื้อนึง ทำวันเว้นวันเมื่อใดฝนตกก็ เขาบ่บ่ได้ แต่ทางเขาพุ่นล่ะเขามา อืม เนี่ยคันนี้ตัวแรงนี่รถห้าง ซุ่มแรงเข้ามามีแต่รถประกอบทั้งนั้นคันนี้มีรถห้างอยู่คันเดียวนี่ รถห้างมันใกล้ห้างใกล้ห้างแล้วล่ะพี่น้อง รถห้างมันใกล้ห้างแล้วล่ะเพราะว่ามันหลายปีแล้ว ที่แรกกับฝาข้างละห้างก้อนหมูกับฝาไทยแต่ว่าเครื่อง เครื่องกับหัวเก๋งนี่ยังดีเลยเสียงนิ่มๆคือเก่าอยู่ ไปไป เห็นบ่ไปมือสุกไปได้แล้วว่ะ ไปใส่ลูกพี่ อ่ะซ้ำนี่ก่อนพี่น้องคลิปนี่เบิ่งลูกพี่แล้วสิไปใส่บุญ เอ้ยตึงกับตึงกับไปใส่บุ เดี๋ยวย่างไปใส่ ซ้ำนี่ก็นะพี่น้องนะคลิปหน้าว่ากันไหม จักสิท้ายยังให้เบิ่งดอกแต่ละมือละเว้นก็ได้งานก็บ่โหดบ่เห่า บ่เจ้าบ่หัน งานจุกๆเจ้าๆนี่ยังพอกันไหม